หนุ่มสกลคนไทยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel หนุ่มป๊อปปี้ channel นะฮะ โอเคนะฮะวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการนะครับ เอ่อใช้โลโก้นะฮะคือสร้างแบรนด์นะอ่ะวิธีการสร้างแบรนด์นะฮะสร้างยังไงนะฮะ ทาง YouTube นะครับ ผมพอก็พอรู้ได้บ้างนะนะครับผมบางทีไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ผมรู้ทุกอย่าง <laughs> นะฮะ บางทีรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับผม โอเคนะฮะก็ อันดับแรกลำดับแรกเลยนะฮะให้เรามาติ๊กที่มา ไอตัวไอ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับผม พอเข้าไปเบราว์เซอร์หรือว่าล็อกไอที่ว่าไออยู่ใน Google Chrome นะฮะโอเคเบราว์เซอร์หรือ Google Chrome อ่าโอเคนะฮะ แล้วก็ <coughs> ติ๊ก แล้วก็พิมพ์นะครับตรงนี้นะฮะ คำว่า YouTube นะฮะ นะ นะเราก็ พิมพ์คำว่า YouTube หรือว่าคุณจะเอ่อเอา YouTube เอ่อ Desktop Desktop ก็ได้นะฮะหรือว่า YouTube อะไรไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ นะครับโอเคนะฮะ ติ๊กเข้าไป ก็จะเห็นเลยนะครับคำว่า YouTube Desktop หรือว่ายังไงนะฮะ พอติ๊กเข้าไป นะ ก็จะเข้ามาที่หลังบ้านของ YouTube เลยนะครับ รอไปสักครู่โอเคนะพอพอเข้าไปที่หลังบ้านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ เราจะซูมเลยเพราะว่าผมไม่ไม่เก่งนะ ส่วนมากผมใช้คอมเข้าหลังบ้านนี่ผมไอ้ส่วนมากผมจะใช้คอมเข้าหลังบ้านนะ ทีนี้นะฮะ ให้เรามาที่ตรงนี้เลยครับคำว่าช่องของเราเนี่ย ช่องของเราหรือของคุณก็ได้นะคำว่าช่องโอเคนะฮะ พอช่องแล้วก็จะเห็นเลยนะครับเนี่ย อ่าให้เราเนี่ยนะครับ ขอซูมนะเพราะว่าผมไม่เห็น โอเค ซูมนะฮะโอเคนะฮะ ซูมกว่านี้อีกนะฮะเพราะว่าผมไม่ไม่เห็นนะฮะทุกคน โอเคนะครับ ก็จะเห็นครับว่าการสร้างแบรนด์อยู่ตรงนี้นะฮะ เขาบอกการสร้างรายได้ ความ เอ่อค่าเริ่มต้นค่าเริ่มต้น สำหรับการอัปโหลดนะครับ แล้วก็ <coughs> การสร้างแบรนด์นะครับผม ชั้นสูงขั้นสูง ให้เรามาติ๊กตรงนี้ฮะคำว่าการสร้างแบรนด์ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ปึ๊บ <coughs> ก็จะเห็นเลยนะฮะคือการสร้างแบรนด์ตัวนี้นะฮะทีนี้ให้เรามาติ๊กตรงนี้มา มาดูในส่วนตรงนี้ฮะ ปกตินี้ผมใช้ไอ้นี่ใช้ไอ้นี่นะฮะ นี่สีเขียวๆนะที่ผมใช้นะฮะ เอ่อ ผมสร้างแบรนด์เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่าโอเคนะครับ อ่ามันจะมีข้อลายน้ำใช่ไหม มันจะบอกการสร้างแบรนด์นะฮะการสร้างแบรนด์นะฮะ อ่าลบทิ้งก่อนก็ได้ลบทิ้งไหม นะการสร้างแบรนด์ตรงนี้นะฮะ เอาลบทิ้งก่อนก็ได้อ่ะ ปึ๊บนะฮะ หรือเปล่า ไม่ต้องลบเนาะ โอเคนะฮะพอการสร้างแบรนด์เนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นคำว่าเพิ่มนะครับเพิ่มลายน้ำตรงนี้นะครับทุกคน เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ ทันไหม นะครับนี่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 เห็นไหม อ่าให้ทุกคนดูนะฮะปึ๊บ เข้าไปเลยฮะ ทีนี้เขาจะให้เราเนี่ย เลือกนะ นี่ขนาด ทีนี้เขาจะให้เราเนี่ยคำว่าเลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์ก็คือไฟล์รูปภาพของเราเนี่ย นะครับเลือกไฟล์ปึ๊บ เขาจะนำมาที่ตัวไฟล์ ทาง กล้องหรือว่า นะเดี๋ยวให้ดูนะ ทำงานผ่านตรงนี้นะฮะอัดเสียง นะฮะ ทำงาน ให้เสร็จนะฮะอะไรนี่แหละตัวนี้นะแล้วก็ตัวดาวน์โหลดแล้วก็ตัวกล้องโอเคนะครับ แต่ผมจะใช้ในการดาวน์โหลดในการใช้นะไฟล์ตรงนี้นะฮะคือเข้าไปตรงนี้ครับ <coughs> ขอไป แล้วมาที่ เจ้า เอ่อ ไหนล่ะ เจ้ารูปภาพ นะฮะ ไอก็พอนะไอมาแล้วนะฮะ ทีนี้ เราก็ เลือกเลยว่าจะเอาแบรนด์ว่าจะเอาโลโก้อะไรนะครับ ผมจะเอาสีแดงแล้วกันเนาะ สีแดงหรือว่าสีขาวแล้วแล้วแต่ นะครับแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับ เนาะเอาอันนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าจะเอาตัวสีแดงๆตัวนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่ามัน มันก็พอได้อยู่นะฮะมันมีตัวไอ้ รูปภาพเราด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มาคลิกตัวสีแดงนี่ได้เลยนะ โอเคนะครับ ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้าไปนะฮะ ติ๊กเข้าไปปุ๊บ โอเค ดูนะฮะ โอเค ลองกดบันทึก บันทึกครับปุ๊บเข้าไป อ่ะนี่นะ ตัวนี้นะฮะ ให้เรากดบันทึกตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นตัวสีแดงๆตัวนี้อยู่ทุกคนเห็นไหมฮะ นี่แหละฮะ คือแบรนด์ของเรา เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา กดออกเลยนะครับ โอเคเนาะ นี่คือการสร้างแบรนด์นะครับผม ก็ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ถ้าหากมีประโยชน์อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เอ่อ และปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระหรือว่าคลิปดีๆแบบนี้อีกนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย สวัสดีครับ